พวกเราพอเห็นไหมครับ ดูกลมกลืนมากนะครับ เหมือนเปลือกหอยบนชายหาดเลยนะฮะมีอยู่สามฟองนะครับ เป็นหลุมลงไปตื้นๆเล็ก ๆ ตรงนี้นะครับ นี่แหละครับคือรังของนกหัวโตมาลายูครับ เนื่องจากว่าไม่มีต้นไม้ใหญ่นะครับบริเวณนี้ที่เขาจะไปทำรังได้เนี่ยนกหัวโตมาลายูก็ต้องทำรังอยู่ตามชายหาดแบบนี้ครับ อาศัยว่าความกลมกลืนของเปลือกไข่ของเขาเนี่ยก็เหมือนกับเปลือกหอยครับ ผู้ล่าก็จะมองไม่เห็นนะครับ แต่ว่าด้วยความกลมกลืนนี้อาจจะมีปัญหานะครับ อย่างเราเดินมาอย่างนี้บางทีเราก็ดูไม่ออกครับ อาจจะเหยียบมันแตกก็ได้นะครับ แต่ว่าอันตรายที่ผมคิดว่ามากที่สุดเลยของการวางไข่อยู่บนหาดทรายนะครับ ก็คือหน้าร้อนแบบนี้ อุณหภูมิในอากาศเนี่ยจะถึง สี่สิบ องศา แต่ว่าถ้าเราวัดที่ทรายโดยตรงนะครับ สูงมากครับ อาจจะใกล้เคียงถึง ห้าสิบ องศาเซลเซียสเลยทีเดียว ซึ่งไข่ก็พร้อมที่จะกลายเป็นไข่ลวกไข่ต้มได้เลยนะครับ นั้นพ่อแม่นกเป็นห่วงเรื่องนี้มากครับ มันส่วนใหญ่มันก็จะระวังมากก็คือจะมากกนะครับ โดยที่เอาน้ำทำให้ตัวเองเปียกนะครับ แล้วก็มานั่งแปะไว้เลยนะครับทำให้ไข่เนี่ยไม่โดนความร้อน หรือบางทีก็อาจจะยืนบังแดดนะครับ ไม่ให้แดดไปโดนไข่นะฮะนี่คือความรักของพ่อแม่นกนะครับ ยอมเสียสละทุกอย่างเพื่อปกป้องลูกของมันครับ ว่าไปแล้วผมก็คิดว่าเราไม่ควรอยู่ตรงนี้นานนะครับ เดี๋ยวพ่อแม่เขาก็ต้องกลับมากกแล้วนะฮะอยากให้พวกเราได้เห็นกันนะครับ รังของนกหัวโตมาลายูครับ ซึ่งก็ทำรังร่วมกับการใช้พื้นที่ของชายหาดกับผู้คนครับ